สวัสดีครับ ผมดูครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับการเล่น Rockman นะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ สองพันสิบหก นะครับ ก็จะเปิดปีใหม่นี้ ทำไมดี ผมก็เลยกะว่าจะเล่น Rockman นะครับ ที่ไม่ได้เล่นมานานนะครับ ให้ชาวเพจได้ได้ชมกันนะครับ ก็ เกมที่เราจะเล่นวันนี้นะครับคือ Mega Man The Wily Wars ครับ หรือภาษาญี่ปุ่นคือ Rockman Mega World นะครับ ที่สาเหตุที่ผมเล่นกันครับก็เพราะว่ามันมีลิงนะครับใน ตัวละครที่เลือกได้นะครับ ก็ด่านพิเศษนี้ครับ คือเอาเล่าความก่อน ภาคนี้นะครับ เป็นภาคที่เอา Rockman หนึ่งสองสามมารวมกันไว้ในเครื่องเมกาไดรฟ์นะครับ แล้วถ้าเล่นจนจบภาคหนึ่งภาคสองภาคสามแล้วอ่ะ ก็จะสามารถเอา โอ้นี่อะไรวะเนี่ย เอองง ก็สามารถจะเล่นด่านพิเศษนะครับ คือด่านอ่า Wily Tower นะครับ ถ้าจำไม่ผิด อ่าอีเล็กอีเล็ก ก็ Wily Tower นะครับที่จะพูดแล้วลืมเลย เออ อ๋อใช่ Wily Tower คือเป็นด่านพิเศษนะครับของภาคนี้นะครับ โดยที่โดยที่อ่าด่านที่เพิ่มมาสามด่านนะครับ กับด่านเวลลี่ทั้งหลายนะสามด่านคือด่านที่ตัวพี่เขียนเมื่อกี้นะครับ มาจากไอ อ่าไซอิ๋วนะครับ เราก็จะเล่นหงอสู้กับหงอคงครับเพราะเป็นที่ปีนึงนะครับ เออโอ้โหไม่มีสมาธิเลยเมทัลเบลดเมทัลเบลดอย่าลืมได้ไง Flat Stopper เอ่อ Crash Bomb เอ่อ เออเออเออ อะไรดีอะไรดี เจมินีเซอร์ไม่เอา Hard Knuckle แล้วกันเผื่อเปิดเปิดทาง เอ่ออะไรดี Needle อ๋อ Needle ไม่รู้จะอะไรแล้วอ่ะ Shadow Magnet Gemini Needle Top Spin Snake Spark เออคือเนื่องจากเราเล่นครบสามภาคนะครับไอ้ด่านไอ้ Tower นี่เราสามารถเอาตัวเอ่ออาวุธอะไรใส่เข้าไปได้นะครับ เอ่อ Bubble Rate แล้วกัน เผื่อ แล้วก็ตรงนี้น่าจะใส่อ๋อโอเคนี่ใส่ไอเทมของแต่ละภาคได้นะครับ Magnet Beam มา อ่าไอเทมหนึ่งโอเค ลุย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  ก็ด่านลิงเอบัสลอจีนะครับหงอคงนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าเกมนี้ เหมือนเอาตัวละครไอ้ศัตรูจากภาคหนึ่งภาคถึงภาคสองภาคสามมาใส่นะครับ มันจำไม่ได้ด่านเดียวกันนะครับ อ่าอี missile จากไอ้ล็อกไอ้ Snake Man นะครับ แน่ เฮ้ยผิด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  แย่แล้วแย่แล้วออกยังไม่แย่เท่าไหร่ เอ๊ะเอ๊ะ บ๊ายบายโอ้โห เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้ว มัวแต่นั่นไปหน่อย เฮ้ย Metal Blade Metal Blade เออใช่ลืมไปว่า Metal Blade เป็นของโกงนี่หว่าเออใส่ใส่มา เออเดี๋ยวนะอันนี้ข้างล่างข้างล่าง Bubble Blade ครับ Bubble Blade ลุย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  นี่แน่ กินน้ำกินน้ำสวัสดีค่ะสงกรานต์นะไม่ใช่ปีใหม่ครับปีใหม่ไม่ใช่สงกรานต์นะครับ เออ บอกเถอะโอ้ย แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว แหม่ไม่ไม่ไม่ใช่เปลี่ยนโกงไม่เหมือนเดิมนะครับ อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเผื่อจะจะไม่ได้ไม่น่าเบื่อหน่อย โอ้โหวันอัพเลยครับ เราก็นึกว่าไฟมันจะดีต่อสัตว์ป่านะเนี่ย ไม่ได้ผลเท่าไหร่ โอ้ดีนี่ snake ครับ snake งูครับงู เดี๋ยวมีอาวุธอะไรโอ้ item หนึ่ง item หนึ่ง งูใหญ่ครับงูใหญ่ มามามายิงไฟใส่ต่อนี่มาเฮ้ย โอ้ แรงมากครับแรงมาก อ๋อโอ้โหไฟแม่งดีจริงว่ะ เฮ้ย กำแพงอย่างนี้นะครับน่าจะใช้ แน่ดีที่เอามาด้วยนะครับ แน่บรึม เพื่อความชัวร์ครับ ขอนิดนึง ห้องนี้มีอะไร โอเคเอ็น ใช้น้ำดับไฟ เย่ ต่อไปออกมาครับเราใช้อาวุธที่โกงที่สุดใน Rockman สามนะครับเราเจ็ดนะครับ และเจ็ด Rockman สามนี่โกงสุดๆเลยจริงๆนะครับ เป็นสาเหตุที่ผมเลือกมานะครับไหนไหนไหนโลสาวดีเล็กเล็กดีมาแล้วใช่หน่อยโอ้โห เอาทีหนึ่งตายทีหนึ่งตายโอเคโอเคนี่ทีหนึ่งตายนี่เป็นไงล่ะ เกือบจะบอกว่าไม่ดีซะแล้ว โอ้โหเม็ดผักเม็ดระดับภาคหนึ่งนะครับ แบบแบบนี้ระเบิด นี่ระเบิดไปเลยเป็นไงล่ะ แง่ไงหน้ามาสิ โอเคครับ เราจะสู้กับบัสเตอร์ลอสจีนะครับเอ่อเนื่องจากเราไม่รู้ว่า อาวุธที่เราเลือกมานี่มันเป็นแพ้ทางมันนะครับเราก็สู้ด้วยบัสเตอร์ดีกว่าเพื่อความฮา สวัสดีปีลิงครับท่าน โอ้โห อ่ะฮะอ่ะฮะ โอ้โห นี่ใจคอจะไม่ให้ฉันยิงเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ย โอ้โหมันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนใช่ไหม นี่ไง โหลดทีละขีดอ่ะก็ยังดีวะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขออนุญาตนะ กันนี่นักกันนี่นักโอ้โหมันก็เยอะโคตร เฮ้ย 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 โอเคครับ หยิบมามั่วๆไม่รู้ก็จะแรงขนาดนี้ <laughs> จบเร็วเลยทันที โอ้ ก็จบไปแล้วครับ อ่ะผมให้ผมได้ดูไฟล์ที่เซฟนะครับ นี่ เห็นไหมออเคลียร์หมดแล้ว และกระดาษพิเศษสามด่านนะครับ ก็ถ้าใครสนใจเล่นนะครับ ก็ไปหามาเล่นได้นะครับ เป็นเครื่องเมกาไดรฟ์นะครับ เกมเก่านิดนึง แต่เกมนี้ก็โอเคครับบุกไปได้นะครับ ก็เหมือนเล่น Rockman หนึ่งถึงสามอะ จะมีความแตกต่างบ้างเป็นบางจุดนะครับ อย่างเช่นอย่างอ่าอะไรนะ แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะศัตรูบางตัว mechanic ไม่เหมือนกันบอสบางตัว mechanic ไม่เหมือนเดิม คือมันก็เหมือนเดิมแหละแต่แบบมันแบบบางทีเราแบบ เราจับทางได้แล้วมาใช้กับตัวนี้ไม่ได้อะไรเงี้ย อย่างคอปแมนนี่ยากขึ้นมา somehow ก็ไม่รู้ทำไมก็ไม่รู้นะครับ ก็ไม่พูดมากแล้วก็คือขอให้ทุกคน มีความสุขกับปีใหม่นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ ก็ผมดูครับ ก็อยากจะให้รู้กันว่าผมยังเล่นอยู่นะครับ ยังอยู่นะครับ ไม่ใช่หายไปไหนครับ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อย อ่าได้เล่นเฉยๆนะครับ ก็ถ้ายังไงถ้าผมมีโปรเจกต์ใหม่ผมก็จะพยายามเอามาลงให้ได้นะครับ ก็สำหรับปีอ่าไม่ใช่ปีนี้สิปีที่ปี สองพันสิบห้า นะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ครับ ก็วิดีโอหน้าไม่รู้เมื่อไหร่นะครับ แต่ภายในปี สองพันสิบหก แน่นอนครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ